ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายธนปกรณ์อุ่นป้อง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธาตุนารายวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนธาตุนารายวิทยา ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ที่มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ผ่านการมีส่วนร่วมในการจัดทำด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง อาทิเช่น การจัดอบรมครูในโครงการหนูน้อยนักคิด พิชิตภูมิปัญญา ค้นหาตัวตนครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพ ซึ่งเน้นทักษะการคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ และการมีทักษะการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังจัดตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ นิเทศติดตามการใช้หลักสูตร ภาคเรียนละ1ครั้ง และนำผลการนิเทศติดตาม มาประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาต่อไป รวมทั้งการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยครูมีผลงานจากการจัดการเรียนรู้อาทิเช่น คู่มือ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่นำไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้จนเกิดผลกับผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีคำสั่งมอบหมายงาน แก่บุคลากรตามภารกิจ ตามข้อมูลพื้นฐานบุคลากร และบริบทของสถานศึกษา ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา อาทิเช่น การส่งเสริมประชาธิปไตย โดยให้มีการเลือกตั้งสภานักเรียนในทุกปีการศึกษา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติงานโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อให้การจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ดำเนินการอย่างมีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน สอดคล้องกับนโยบาย มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน วิสัยทัศน์ พันธกิจและเป้าประสงค์ของโรงเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการศึกษาองค์ความรู้ในการออกแบบนวัตกรรม การบริหารการศึกษา โดยคิดค้นและปรับเปลี่ยน สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน อาทิเช่น การจัดตั้งคณะทำงานรับผิดชอบ ประชุมชี้แจงเพื่อทราบ มีการติดตาม ประเมินผลการใช้ และมีการรายงานผลเพื่อนำไปปรับปรุงต่อไป 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยสถานศึกษาคิดค้นและปรับเปลี่ยน สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น อาทิเช่น การนำนักเรียนเข้าร่วมแสดงเวทีกลาง งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง และแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2566 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทางด้านทักษะ โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน จากการดำเนินงานตามการวางแผนปฏิบัติงาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานของรัฐอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม และคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนธาตุนารายวิทยาได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติ และได้รับผลงานในระดับต่างๆ ทั้งในส่วนผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน ดังนี้ โรงเรียนธาตุนารายวิทยาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักร รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ด้านสมาคม องค์กรมูลนิธิ และหน่วยงานที่มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลเกียรติยศ ตามโครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษา และชุมชน โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานในพิธีเป็นผู้มอบรางวัล รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์ และอากาศยานไร้คนขับชิงแชมป์ประเทศไทย ระดับมัธยมศึกษา นำนักเรียนเข้าร่วมประกวดโครงการ วันนักประดิษฐ์ประจำปี 2566 สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมนำประเทศ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร โดยได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลเหรียญทองด้านเกษตร ในชื่อผลงาน โรงเรือนเลี้ยงโคเนื้ออัจฉริยะ รางวัลเหรียญทองด้านพลังงาน ในชื่อผลงาน ชุดเซลล์แสงอาทิตย์กักเก็บพลังงานอเนกประสงค์ รางวัลชนะเลิศ ประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญประเภททีม 5 คน และการประกวดบรรยายธรรม จังหวัดสกลนคร ประจำปีการศึกษา 2567 นายอดิเทพจองบุตรดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน ในโครงการทุนการศึกษา ของมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส รุ่นที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2566 จากการรายงานผลการปฏิบัติงานที่กล่าวมานั้น โรงเรียนธาตุนารายวิทยา มีความมุ่งมั่นและมุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ